สวัสดีครับ มาดูเด็กๆหิวครับ มาดูเด็กๆหิว อยู่ในระหว่างพักท้องนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวก็ใกล้ครบกำหนดเวลาผสมกันแล้วนะครับ หิวอะไรกันล่ะนี่ฮะ เช้าก็กินเย็นก็ให้ ดื้อกันเปล่าฝนตกช่วงนี้ฝนตกอย่ากินหญ้ากันเยอะรู้ไหม ห้ามกินกันเยอะฝนมันตก พ่อไปเกี่ยวหญ้าให้ไม่ได้เด้ อดเลยนะ ให้อาหารเม็ดก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่เขี่ยเล่นซะส่วนใหญ่เลย ให้อาหารเม็ดที่เขี่ยกระจายเลยครับเพื่อนๆของเพื่อนเป็นเหมือนของที่บ้านไหมครับ ให้อาหารเม็ดไว้เขี่ยกระจายเลย รู้ไหมครับ กินหญ้าอย่างเดียวอาหารเม็ดไม่ค่อยปลื้มเหรอลูก ทำไมเปียกกับปุยฝ้าย ฝนก็ไม่รู้ว่าปุยฝ้ายไปเล่นน้ำมาแน่เลยนี่ ไปเล่นน้ำมาแน่เลยนี่ ไปเล่นน้ำกันมาหรือเปล่าฝนก็ไม่ได้สาดใส่นะ ไปเล่นอะไรกันมา เดี๋ยวก็ไม่สบายกันอีก พูดนะฟังจังเลยแต่ไม่ทำสักวันนึง เวลาพ่อบอกนะฟังนะ แต่ไม่ทำ ฟังอ้าปากหวออะไรตัวนี้อ่ะตัวนำเพื่อน ใครพาเพื่อนดื้อปุยฝ้ายหรือเปล่า